ย ข่อยว่าสิถามเจ้าหลายเทื่อล่ะ ผัวเจ้าคือบ่เมาคือเก่าซุมื้อนี่
โอ้ย ค่อยมีวิธีให้เราเลิกตัว
ห้วยวิธีอีหยังคือสิได้ผลดีแท้ เบิ่งหน้าตาเราก็สดใสได้ละเนาะบ่คือแต่กี้แหม
ก็ซ้ำได้ผัวใหม่หะแล้วสมือนี้ค่อยหัน
ว่าแต่เจ้าใช้วิธีใดให้ผัวเลิกเหล้าหั่นเฮ้เจ๊เตี้ย
กะจิยะหยังก็ไปซื้อเบียร์มาอัดใส่ตู้เย็นให้มันเต็มไว้เลย
เอาสิให้เศร้าเมาพัดซื้อเบียร์มาแช่เต็มตู้เย็นวิธีใดน้อบาดนี้
แต่ว่าก่อนกินต้องมีเงื่อนไขได้
บ่
คนกินก็ต้องให้ความร่วมมือยอมรับกติกาก่อนดิไผที่เข้าโครงการนี่
กติกามันเป็นจังไดเจ๊เตี้ยเว้าให้ฟังแหน่
กฎมันมีอยู่ว่า
ว่าจังได
ถ้าจะกินเบียร์ขวดนึง
เออ
ต้องเหตุการบ้านเทื่อนึง
เว้อ
ขวดละเทื่อเทื่อละขวด
ต่อไปได้บัดนี้เป็นจังได
เรือเดือนละสองขวด
เว้อ